สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้วพาม่วนนะคะ มาลกหน่อข่ากำลังปงหลาย หน่อข่าที่ปลูกไว้นั่นล่ะ ถางทิ่มกับตรงนั้นมันหลายโพด มันรกโพดนะ เราก็เลยต้องถางเอานำ ปลูกแนวอื่นพร้อม ฝนตกแล้วมันได้ฝนได้น้ำแล้วขึ้นเหมือบเหมือบ โอ้ย พู้นน่ะ จนสิแก่เบิดละ ขอบจักสิลกไปเฮือเพิ่นแหน่เพิ่นก็ได้เนาะ กำลังปงกำลังสวยกำลังงาม นี่คือหน่อข่า ข่าแดงเนาะ ถ้าออกตลาดก็แม่นอยู่ แต่ในตลาดก็เยอะแยะ ก็เลยเออ พอได้กินนี่ล่ะ เพราะไม่ได้ซื้อเพิ่น คันข่าบ้านนี่แฮ่งสิคัก นี่คือข่าบ้านนี่นะ ข่าขาว หน่อ หน่อมันจะใหญ่กว่าเดียว แล้วมันก็หน่อใหญ่หน่อตุ้ยเนาะ ไถนาละ ผู้เลิกก็สิหว่านข้าวหว่านน้ำละ เบิ่งมันเหือนแหน่ หน่อข่าสองสักหลากพอดีกินเลย พอดีใบ พอดีเปาะ พูด <laughs> สอดฮอดสังกะสี <laughs> สังกะสี <laughs> ลอดขึ้นมาน้ำปองมันยังหืนหลาย <laughs> หน่อข่า หน่อข่าแปลกๆ มันก็คักของมันเดะ เพราะว่ามันอยากหืน <laughs> มันจะหืน มันจะลอดมาว่าซั่นเถาะ คักอีหลี ปุ ปุยางซ้ำซะนำอีก แต่เก่ามันไม่ได้ปุ บ้านนี้ก็เลยจะปุแล้วนี่ หน่ออันนั้นก็กินได้ยาในเปียนี่ก็ แกงล่ะ แซ่บคือเดียวเด้นี่ ยอด คล้ายๆยอดอ้อยหั่นล่ะ แซ่บคือเดียว ว่ามื้อนั้นยายแก้วเอาไปแกง ดูตุ้ยแท้ยอดมัน ตุ้ยๆ เดี๋ยว ตัดไปแกงสู่ลูกกินจักมื้ออยู่ ข่าแดงมันจะหน่อน้อย แต่ว่ามันก็ มันก็หลายขึ้นมานะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ถ้าเยอะแกงหญ้าในเปียกนี่ก็ป้า เพิ่นว่าวิตามินคือกันเด้เนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ